สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะกลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะในรอบนี้ก็เข้าสู่เดือนกันยายนแล้วเนาะเราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนแรกกันเลยนะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่15นะคะกับชาวลัคนาราศีเมษก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดกระดิ่งกดติดตามและคอมเมนต์ดีๆที่มีกำลังใจดีๆให้อาจารย์เสมอมาด้วยนะและนอกจากนั้นแล้วอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่7กรกฎาคมที่ผ่านมาและจะอยู่กับเราแบบนี้ไป7 ปีเลยนะคะและการรับมือกับดาวพระราหูนะคะที่ยกย้ายราศีมาเมื่อประมาณ30 มีนาที่ผ่านมานะและจะอยู่แบบนี้กับทุก 12 ลัคนาราศีเนี่ยจนถึงประมาณวันที่ 17 ตุลาคมปี 66 เลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดวงดาวที่ยกย้ายแบบนี้และอยู่กับเรานานๆแบบนี้ย่อมจะมีอิทธิพลกับทั้ง 12 ลัคนาราศีอย่างแน่นอนถ้าคุณเข้าไปรับชมรับฟังเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าคุณจะได้รับประโยชน์นะคะได้รับกำไรจากการที่รู้เท่าทันดวงดาวและจะทำให้คุณเนี่ยเอาไปประกอบกับการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและจะได้กำไรอย่างแน่นอนชาวลัคนาราศีเมษนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรก ท่านจะเริ่มคิดถึงเรื่องของการหารายได้เพิ่มขึ้นเป็นหลักเลยท่านเริ่มมีการวางแผนนะคะคิดจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีแต่การที่มีดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารเนี่ยเลข3ได้โคจรอ่อนกำลังคือได้ตำแหน่งปักราเกษตรนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะรู้สึกเหมือนความขยันนะมันลดลงนะความมีไฟความคึกคักมันลดลงหรืออาจจะเป็นเพียงการขยันเป็นพักๆต้องมีสิ่งกระตุ้นนะคะและดาวประจำตัวของท่านเองยังได้ตำแหน่งควบอีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งราชาโชคก็เลยเสริมนะคะให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านจะทำอะไรก็ยังคงได้รับความสะดวกสบายอยู่ขณะเดียวกันก็มีดาวพระราหูนะคะมากุมจุดเกิดของท่านนะได้ตำแหน่งเทวีโชคเสริมกันอีกนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะคิดจะทำสิ่งใดก็ยังคงมีความสำเร็จรออยู่ปลายทางอย่างแน่นอนแต่ระยะนี้เนื่องจากมีดาวเดินวิกลคติหลายดวงเลยทำให้สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำนะคะกว่าจะสำเร็จเนี่ยอาจต้องอดทนรอนิดหนึ่งหรืออาจจะเลื่อนอาจจะล่าช้ากว่ากำหนดการที่ท่านได้วางแผนหรือคาดการไว้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะมีแผนสำรองนะคะหรือคิดวางแผนให้รอบคอบด้วยระยะนี้ท่านเองต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้มากเลยเหมือนท่านจะหงุดหงิดง่ายควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ขอให้มีสติมากๆใจลมๆและระยะเนี้ยจะเป็นระยะที่เมื่อดาวประจำตัวอ่อนกำลังเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมักจะคิดถึงเรื่องอื่นเยอะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาในหัวสมองทำให้คุณอาจจะคิดมากด้วยทางด้านการเงินดาวการเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะในช่วงวันที่1จนถึงวันที่2กันยายนก็ยังโคจรอยู่ในภพพันธุแต่ถูกดาวคู่ศัตรูคือดาวพระเสาร์เลข7โคจรเล็งปะทะดาวการเงินของท่านทำให้ที่ผ่านมานะคะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยจนถึงปัจจุบันคือวันที่2กันยาเท่านั้นนะที่การเงินของท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาจุกจิกนะคะมีรายจ่ายหรือถูกเบียดเบียนหรือถูกเอาเปรียบขัดผลประโยชน์ได้เงินมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่หลังจากวันที่2กันยายนไปแล้วเนี่ยดาวพระศุกร์นะคะก็คือดาวการเงินของท่านจะโคจรหลบรังสีดาวคู่ศัตรูเข้าสู่ภพปุตตะแล้วนะทับกับดาวพระอาทิตย์ด้วยได้คู่สมพลเสริมพลังในด้านดีเกี่ยวกับเรื่องของรายรับรายได้เงินทองและดาวพระพุธก็จะโคจรนะคะถอยหลังเข้าสู่ภพปุตตะได้คู่ธาตุน้ำกับดาวการเงินของท่านและดาวพระพุธนี้ก็ยังได้ตำแหน่งมหาจักรบวกราชาโชคด้วยทำให้ระยะนี้นะคะชาวลัคนาราศีเมษจะหมุนเงินหมุนทองคล่องขึ้นหลุดจากสภาวะความเครียดทางด้านการเงินลงไปบ้างนะท่านมีเกณฑ์นะคะได้เงินจากการขายบ้านอสังหาคอนโดที่ดินหรือทรัพย์สินต่างๆด้วยหรือยวดยานพาหนะด้วยนะคะและรายได้ที่เข้ามาในระยะนี้เนี่ย มาจากการเป็นนายหน้าตัวแทนนะการประมูลนะคะการแข่งขันชิงไหวชิงพริบหรือการเดินทางยิ่งเดินทางยิ่งจะมีรายได้เข้ามามากยิ่งจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากหรือรายได้มาจากการไปแก้ไขปัญหาแล้วได้ค่าตอบแทนเข้ามาและเงินที่เข้ามาในช่วงนี้นะจะเข้ามาค่อนข้างมากค่อนข้างเร็วแต่ก็จะออกเร็วเหมือนกันถ้าท่านวางแผนไม่ดีอาจจะไม่เหลือเก็บด้วยทางด้านพ่อค้าแม่ค้าระยะนี้นะอาจารย์เชื่อว่าการค้าการขายของท่านเนี่ยคุณต้องงัดกลยุทธ์การตลาดออกมานะสินค้าที่ค้างสต็อกนะดองสต็อกตายสต็อกไม่ขยับเขยื้อนต้องจัดโปรโมชั่นต้องเป็นฝ่ายลุกเข้าหาลูกค้าอย่ารอนะคะลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่ฉลาดนะรู้จักใช้เงินแต่เขาจะเป็นคนที่มีตังมีทุนหนาด้วยแต่จะเรื่องเยอะกับท่านหน่อยก็ขอให้ท่านเอาชนะใจให้ได้และรักษาเครดิตร้านให้ดีอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะบางทีลูกค้าถามเราในคอมเมนต์น่ะแล้วเราตอบไปแล้วลูกค้าก็เงียบหายไปเลยอย่างเงี้ยบางทีท่านจะหงุดหงิด อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใจร่มๆเขาอาจจะไปคิดวางแผนก่อนเพราะลูกค้าที่เข้ามาในช่วงเนี้ย จะเป็นคนที่มีความคิดรอบคอบมากเขาจะชั่งใจชั่งน้ำหนักชั่งความคุ้มค่าหลายอย่างถ้าเขาได้ตัดสินใจซื้อของหรือสินค้าของคุณแล้วเนี่ย อาจารย์การันตีว่าเขาจะติดคุณไปอีกนานแต่ขอให้คุณเนี่ยรักษาเครดิตรักษาคุณภาพของสินค้าของคุณให้ดีบริการให้ดีแล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาหาคุณเนี่ยมากหน้าหลายตาด้วย ทางด้านรายจ่ายชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกไปกับเรื่องกิเลสความอยากได้ใคร่มีของท่านเยอะไปหน่อยเห็นของแถมลดราคาเป็นไม่ได้ระวังจะได้ของมีตำหนินอกจากนั้นก็ยังมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบริวารบุตรหลานสัตว์เลี้ยงของท่านหรือหนี้บัตรเครดิตหนี้สินที่ท่านมีนะคะระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะคิดไปทำเรื่องเกี่ยวกับขอสินเชื่อไฟแนนซ์ยื่นกู้หรือขอวงเงินด้วยก็ถือว่าพอทำได้แต่กว่าจะอนุมัติเนี่ยก็จะช้านิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่จะลงทุนนะคะต้องใช้เงินด่วนเนี่ยวางแผนให้ดีนะทางด้านการลงทุนเนี่ยอาจารย์ก็คิดว่ายังไม่เหมาะกับการลงทุนใหญ่ ทางด้านการงานดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมษก็คือดาวพระเสาร์นั่นเองก็ยังโคจรอยู่ในภพกัมมะคือภพการงานทับกับดาวพระเกตเลข9ได้ตำแหน่งมั่นคงคือตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะและยังได้ตำแหน่งดีเด่นกับชาวลัคนาราศีเมษด้วยก็คือตำแหน่งปัสสาวะทศเกณฑ์ด้วยนะคะส่งเสริมในเรื่องของความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองนะแต่ดาวการงานของท่านดันโคจรวิกลคติก็คือเดินถอยหลังพักองศาทำให้ความก้าวหน้าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจากงานเนี่ยล่าช้าไปหมดเลยนะคะและตัวท่านเองก็เหมือน ความขยันเนี่ยความอดทนก็จะลดลงเหมือนลดน้อยลงไป ก็ขอให้ท่านเนี่ยเพิ่มไฟความขยันให้มากขึ้นเป็น2เท่าเลยในช่วงนี้ท่านเองอาจจะได้รับผิดชอบงานหลายอย่างหลายตำแหน่งหลายหน้าที่หรือทำงานแทนคนอื่นด้วยกระแสดาวการงานของท่านเนี่ยตรีโกณไปถึงดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านอีกด้วยทำให้การทำงานในช่วงนี้จะรับผิดชอบงานหนักอาจต้องรับผิดชอบงานแบบซ้อนๆกันเข้ามานะคะหรืองานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานที่ต้องลงแรงลงมือทำใช้ความบุกบั่นฟันฝ่ากว่าจะสำเร็จด้วยแต่สำเร็จแน่นอนท่านอาจได้ทำงานร่วมกับคนที่มีตำแหน่งหรือผู้มีอำนาจด้วยส่วนท่านใดที่มีบริวารก็ต้องระมัดระวังบริวารของท่านเองจะสร้างปัญหา นะคะ แม้ว่างานในช่วงนี้จะดูเหมือนหนักนะ แต่ด้านดีคือจะมีมิตรมีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือท่านให้ผ่านพ้นไปได้ ส่วนท่านใดจะสมัครงานในช่วงนี้เนี่ยอาจจะถูกต่อรองเงินเดือนเกิดขึ้นด้วยนะคะ และที่เขาไม่เรียกท่านเนี่ยจะเป็นเพราะว่าคุณเรียกเงินเดือนเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้คุณต้องวิเคราะห์ให้ดีด้วยนะ ทางด้านสุขภาพนะถือว่าโชคดีเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษเพราะไม่มีอะไรที่เป็นทีท่าว่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากนัก แต่สำหรับท่านใดที่ทำงานอยู่กับของมีคมเครื่องจักรนะคะ หรือพื้นที่อันตรายพื้นที่เสี่ยงเนี่ยท่านต้อง safety ตัวเองให้ดีอย่าประมาทเลย ทางด้านความรักนะ คนโสดถือว่าดีสุดๆ ท่านเองจะมีเสน่ห์เนื้อหอมได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วย คนที่เข้ามาหาท่านในช่วงนี้จะเป็นคนที่บุคลิกดีนะคะ ขยันหาเงินขยันทำงาน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองตัดสินใจได้เอง และมองการไกลด้วย ส่วนคนมีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยคู่ครองของท่านก็ส่งเสริมท่านดีเลย คู่ของท่านอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับท่านมากนักนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชีวิตครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย อาจารย์ให้ไว้เป็นแนวทางภาพรวมเท่านั้นนะ ขอให้คุณได้กำไรได้ประโยชน์จากการที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน หากท่านไหนที่อยากจะเจาะดวงตัวเองเลยเนี่ยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตหรือปัจจุบัน ก็สามารถติดต่ออาจารย์นะคะ สอบถามมาได้ทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ อาจารย์ก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ